เดียวกันนะครับรถไปพบมาทางหน้ามาทางหน้า ครับอ้าวเริ่มครับเดี๋ยวทาหลวงพี่ก่อน หลวงพี่ออกก่อนนะครับตา มา มามา ครับโอ้ มาเด้อผมต่อยมาเด้อ
อิมินา สักกาเร นะ ตังสังฆังอภิปูชยา มะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
เป็นภาพที่สวยนะคะ สา ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ ทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา
ทุกท่าน เดี๋ยวทำพิธี อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปริตวานเมตังสเมตาปทันตา อวิจิตาจิตาภริตังพนันตุ สักเคกาเมจารุเปสิริสิการตเตตตริเชวิมาเน ทีเประเทจะกาเมต บ้านนะ
ขากูเนี่ยขากูลูกปั้นกันเนี่ย
ตั้งอกตั้งใจทุกท่าน
ทิศตะวันออกมาเลยนะคะ
อภุริมังจาทิสังราชาตตระโทตปัสสาสติกันทัพพานังอธิปติมหาราชา ยัสสสิโสกทินังอนุโมทันตุ ดูราเทพเจ้าทั้งหลายเหล่าเทพดาทั้งหลายตนที่สิงสถิตอยู่เบื้อง บุรพาทิตซึ่งมีเท้าพระตรัถะ
ตะวันตก
วิรูปโกตปัสสาสนก
ทิศเหนือ
อุตตารัญญาทิสังราชา อุเวโรตปัสสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสกทินังอนุโมทันตุดูราเทพราชเจ้าเหล่าเทพธิดาทั้งหลายตนที่สิงสถิตอยู่เบื้องทิศอุดรซึ่งมีท้าวกุเวรเป็นใหญ่เป็นประธานมีพวกยักษ์เป็นบริวารจงมาอนุโมทนาผ้ากฐินกับฝูงข้าพเจ้าทั้งหลายในกาลบัดนี้พวกข้าเถิด
สาธุ
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะ
พันเต
สัปปริวรัง
สาปริวรัง
กฐินะจีวรทุสัง
กฐินจีวรณทุสัง
สังฆัสสะ
สังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมัง
อิมัง
สัปปริวารัง
สัปริวารัง
กฐินะจีวรทุสัง
กฐินจีวรทสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคหิตวา
ปฏิฆหิควา
อิมานิ
อิมานิ
ทุเสนะ
ทุเสนะ
กฐินัง
กฐินนัง
อัฏฐารตุ
อัฏฐารตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้ากฐิน
ผ้ากฐิน
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับผ้ากฐิน
จงรับผ้ากฐิน
กับทั้งของบริวารนี้
กับทั้งของบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ท่านรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงการกฐินด้วยผ้านี้
จงกรานกฐินด้วยผ้านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
อานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้เป็นของ คุณพ่อทองพูนปัญญาเกษมคุณแม่ทองอินผุยพา คุณแม่ขวัญใจโลมาพร้อมด้วยคณะอุบาสกอุบาสิกาบ้านโนนพยอม และคณะญาติธรรมบ้านแวงใหญ่หมู่ที่1และหมู่ที่6เป็นผู้มีศรัทธา อุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาการต้นไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลพระกฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์หลุดลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่แล้วแลตกลงในที่ท่ามกลางระหว่างสงฆ์จะได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งเพื่อจะทำซึ่งกฐินทานกิจตามพระบรมพุทธานุญาตและมีคำพระอัฏฐกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวนาไว้ว่า ภิกษุรูปใด ประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณ มีปัญญาสามารถบรรลุธรรม8ประการ มีอุปกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นสมควรที่จะกระทำซึ่งกฐินทานกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้ พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุใด จงพร้อม การอนุญาตให้แก่ภิกษุนั้นเถิด
อานิสงส์โซ่บริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นแก่สมควรพระอดิศรอัคธโม เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำ กฐิน ธารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใด เห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สัตตสัญญา สาธุการขึ้นให้พร้อมกันเถิดสา
อ่า
ตามพระอดิศรอัคธโมเด้อ
อันบอกว่าบริใส่เดียว
ต้นดอกไม้เงินต้นกฐินทั้งหลายถอย
อันนับยอดกันนี่เนี่ย